เราไปหาคนกันดีกว่าทำไมมันเหลือ17คนแล้ววะ
มันกลัว
อ้าวมันกลัว กลัวอะไรอ่ะ
กลัวเธอไปอยู่กับเขา
เฮ้ย ห้องนี้ได้เล่นไหมครับ
อะไรนะ
ห้องนี้ได้เล่นไหม
เล่น
แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
ที่ปลาย
อะอะไรนะ
ที่ปลาย
ชื่อปาย
อ่ะฮะ
แบบปลายฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
หรือปลายเฉยๆไปเฉยๆ
ปลายเฉย
แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ๆมสี่
ทำไมเสียงเบาจังเมื่อกี้ยังเสียงดังอยู่เลย
เปล่ามีคนหลับ
อ่ะมีคนหลับ
ใช่
เอาแล้วมาเล่นอะไรตอนคนหลับเนี่ยเดี๋ยวมันรบกวน
เขาพูดเบาๆไหม
เอาพูดเบาๆเดี๋ยวเราเพิ่มเสียงอ่ะ ลงไหนดีอ่ะ
แล้วแต่
เอา ไม่รู้จะลงตรงไหนขอไปลงในใจได้หรือเปล่า มีใครตามมาไหมดูให้ด้วย
โอ้โห
อุ้ย
เทียบ
เต็มเลย เรารู้ว่าอะไรนะปลายสู้ได้อยู่แล้วแหละ
โอ้โห
อ้าวไม่ต้องโอ้โห
ขนาดเล่นกับหัวหน้าแคนยังไม่ได้เลย
นะขนาดเล่นกับหัวหน้าแคนยังไม่ได้เลย คือยังไงหัวแคนไม่ให้เล่นด้วยอย่างนี้เหรอ
เปล่าเปล่า หมดแคนพาตก
อ้าวหัวแคนพาตกเห็นไหมน่ะไม่ใช่ความผิดไปความผิดหัวแคน
อุ้ยข้างบนเพียบเลย
ใช่อย่าขึ้นไปล่ะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอง
<laughs>
ถ้าเราตายก็ไม่ต้องสงสัย มันหายไปไหน
อ่ะ
ไปเห็นมันหรือเปล่า
no no
อ้าว no no เอาเป็นคนอังกฤษตัวเนี่ย
<laughs>
speak English แสดงว่าพูดอังกฤษได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
เอาเมื่อกี้ยัง no no อยู่เลย เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเฮ้ยโคตรโหดโคตรโหด
อุ้ย ไม่มีปืนชาร์จด้วย
กระโดดยิงแล้วมันทำไมไม่มอบสักที ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน หมดตี้หมดตี้หมดตี้
ตัวนึง
แล้วไปอะไรนะอยู่ม.4 เรียนสายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเดี๋ยว
จะเรียนสายอะไร
ว่าวิทย์คณิตหรืออะไรไม่ใช่เหรอม.ปลายมันมีสายให้เลือกนี่
น่าจะคณิตนะ
อ้าวแล้วตอนสมัครเข้าไม่ได้เลือกเหรอหรือว่ายังไงไม่ได้ดู
ไม่ไม่ได้ดูเลย
เอา
เดินเข้าไปมั่วเลยเดินไปเล่น
มันต้องมีให้เลือกไม่ใช่ล่ะ แล้วงั้นชอบวิชาอะไรอ่ะ
อืมวิชาที่ชอบคือภาษา
ภาษา
อ่ะให้เดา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 
ภาษาอังกฤษ
no no
ภาษาไทย
อ่าภาษาไทยลอง
ภาษารักหรือเปล่า อ้าวอย่างเงียบสิ
คณิต
อ๋อคณิต อ๋อชอบคณิตแสดงว่าเก่งเลขอะดิ
ใช่แต่ว่าบางข้อก็ทำไม่ค่อยเป็นก็ถามเพื่อน
เออเขาบอกว่าเก่งเลขอะให้เรียนคณิตแล้วถ้าอยากรักเธอทั้งชีวิตต้องเรียนอะไร เป็นไงผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่าน
เออถือว่าเฉียบอยู่เฉียบอยู่ ชอบไหมมุกอะ
ก็ชอบนะ
แล้วคนเล่นมุกอะชอบไหม
<laughs>
อ้าวขำขำให้ตอบไม่ได้ให้มาขำ หรือว่าแบบอ๋อเขินอยู่อย่างเงี้ยเหรอ เขินแล้วแบบมันก็เลยขำ
เปล่าไม่ได้ขืนหนาว
อ้าว อ๋อ อ๋อหนาวโอเคอ๋อช่วงนี้มันหน้าหนาว หน้าหนาวทำไงกอดใครได้บ้าง
กอดหมอนข้าง
เอา
ก็ได้
ไม่อยากกอดหมอนข้างเราอยากจะกอดเธอบ้างไม่ได้เหรอ
เออ
อ้าวอย่างเงียบสิ เอาแล้วแบบอยู่โรงเรียนไม่มีคนมาจีบอะ
ไม่นะ
จริงหรือเปล่า
เราเล่นเราเล่น
อ๋อสรุปว่ามีอยู่
นะฮะ
เฮ้ยแสดงว่าไปต้องน่ารักแน่ๆเลย มีกี่คนน่ะ
500 คน <laughs> เราเล่นเราเล่น
ฮะ 500 คนโอ้โหแสดงว่าไม่ธรรมดาแน่นอนคนนี้ แล้วเขามาจีบเราไม่ชอบเหรอ
ชอบ
ฮะชอบ อ๋อชอบนี่ชอบกี่คนหรือว่าชอบทุกคนเลย
บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบ
เอา
ที่แรกกะจะไม่เปิดเล่นห้องนั่นน่ะ
อ้าวแล้วทำไมมาเปิดอ่ะ
เปล่ามือมันกดไปโดนกะจะปิดมีคนเข้า
เอา แสดงว่าเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยใช่ไหม เราไปหาคนกันดีกว่าทำไมมันเหลือ17คนแล้ววะ
มันกลัว
อ้าวมันกลัว กลัวอะไรอ่ะ
กลัวเธอไปอยู่กับเขา
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไงตรงต้นไม้ตรงนี้
เฮ้ยไหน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  ไหนวะ เรายังมองไม่เห็นเลยอ๋อ นี่แน่
อ้าว โอ้อายมือลั่น
เอา ใจเย็น
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหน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 
ข้างล่าง
ข้างล่างตรงไหนวะ
เธอเข้าหัว
แตก
อ่ะเอา
สุดยอดไปเลย
เก่ง
เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ
อุ้ย
RPG RPG เฮ้ยเราต้องไปยิง RPG เออโดนหน่อยดิวะ เอาเดี๋ยวทำไมมันล็อกอย่างนี้
เธอมีรถ
เฮ้ยวิ่งก่อนไปตัวมันแตกแล้วตัวในนั้นอะ โอ้โห RPG ยิงยากมาก รถไปทางไหน
ไม่รู้อ่ะแต่ที่โอ้
เฮ้ยทะลุไอ้วอลปะนี่
น่าจะบาเลต
ไม่รู้อะ บาเลตมันก็ทะลุอะดิ ไอ้วอลดำใช่ไหม
อุ้ยนี่ไงตรงไอ้วอดำ
สวย มันมีอีกตี้เหรอมันยิงกับเฮ้ย มันมีเยอะมากเลยไปเอาไงดี
สู้ให้ตาย
ฮะสู้ให้ตาย
แล้วยังไงเธอ
หมายถึงสู้จนทีมเราตายหรือทีมมันตาย
ทีมเราตาย
เอาทีมมันดิโอ เราต้องให้กำลังใจทีมตัวเองหน่อย
เอ้ยนี่ไงเธอมันอยู่บนเขา
ไหนวะ
แต่เธอตรงเสาไฟข้างหน้าน่ะ
เออ
โอ้โห เอ้ยยังไงเธอ
ไหนตรงไหนอีกบนป้อมเหรอ
มันวิ่งลงมาแล้ว
มันวิ่งลงมาแล้ว เยี่ยม เฮ้ย
เฮ้ยเธอเธอเธอ
มันเจ็บเธอมันเจ็บเอ้า เดี๋ยวโดนอะไรวะ
ข้างบน ข้างบน
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวนั้นอ๋อข้างบน
ใช่ใช่ใช่
บนไหนบนไหนไอ้นี่เหรอไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะปะคานสักอย่าง
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งปาระเบิด เอาไงดีครับตอนนี้เธอดูตัวทางต้นไม้ไว้เดี๋ยวเราดู เธอระวังนะเราพันเลือดก่อนก็ได้เราได้เปรียบอยู่
ได้ได้ได้เพราะว่าเราอยู่ในวงใช่ไหม
มันเจ็บมันเจ็บ
เธอระวัง
เราอยู่ในวงเราได้เปรียบเธอระวัง เฮ้ยตั้งไอ้บอลก่อนก็ได้ มันโผล่มามันแตก ยิงคูดิครับ เธอมันวิ่งมา
เอาเธอยิงตัวนั้นมันตายแล้วเหรอ
เออ
เย้
เธอเก่งมากเลย
จะฆ่าแค่ตัวเดียวอีก
อ้าวไม่เป็นไรเธอสร้าง damage ช่วยเรา
พาเล่นซีซีหน่อยได้ไหม
4-4อะไรเรามันหลายคน เธอชอบไปเล่นหลายคนเหรอ
ใช่
อ้าวอ่ะ
เราอยากขึ้นแดง
ไปดูไปเล่นแล้วเธออย่างเงียบล่ะ
ว้า
เธอต้อง
ปิดแอร์ก่อน
รายงานสถานการณ์ ว่าศัตรูอยู่ไหน มีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้าง ไปกันเลยไม่มีใครอยู่
ปากเอ้ยเธอเธอเธอ
รัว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 
มันอยู่ตรงรั้ว รั้วสอง เอ้ยรั้วรั้วเพียบเลย
เฮ้ยทำไมมันวิ่งอย่างนี้ล่ะ รั้วสองนะครับตอนนี้แล้วระวังอีกสองตัวมันอาจจะมาลอย อู้
อุ้ยเธอ
ระวังนะ
อุ้ยเธอมันเจ็บ
เดี๋ยวเราชุบเดี๋ยวเราชุบ
อุ้ยเธอเพื่อนเขาตายแล้วอะ
เฮ้ยเพื่อนไปลุยไปไปไป
อุ้ย
เฮ้ย นี่แน่โดนหัวเฉย
<laughs>
สุดยอดไปเลย เยี่ยม หมดตี้
เฮ้ย
สวัสดีครับได้ยินผมไหมครับ
เฮ้ยสวัสดีครับทำไมเพิ่งพูดใคร
อ๋อพอดีกินน้ำอยู่ครับ
อ๋ออะไรนี่ไมยราบใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยมันกระโดดยิง
โอ้ยเธอ
ไปกันเลยไมยราบ ปึ๊บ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 เฮ้ยมันยิงเจ็บมันยิงเจ็บ นะเราบอกแล้วมันยิงเจ็บเธอไม่เชื่อเราอ่ะ ไมยราบเอาไงไมยราบ
โทษที
ประกวดร้องเพลงก่อนครับ
อะยังไงนะไมยราบ
อ๋อไปประกวดร้องเพลงครับ
อ้าวไปประกวดร้องเพลง
ครับผม
ไปประกวดร้องเพลงทำไมนายเล่นเกมก่อนอย่าเพิ่งไปร้องเพลงนะ
เธอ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 
ปึ๊บ หันแน่ มีคนเจ็บหนัก
เธอแล้วเปล่าเป็นไง
เยี่ยมมันน่ะเจ็บหนัก เฮ้ยปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บหมดตี้
โอ้โห
นายโปเปล่านายโปเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้โปรไม่ได้โปร pro player pro player ต้องพูดอย่างเงี้ยต้องพูดให้เต็ม
โอเคโอเคโอเค
อย่าพูดแค่โปรสั้นๆมันสุ่มเสี่ยง
โปนักฆ่า
โปรนักฆ่า แต่เธอเป็นนักล่านะ
นักล่าเลย
นักล่าก็น่ารักไงแฮะ
ผมไม่หาพาเพื่อนเครียด
แฮะจบเลยนายมายาลาบ
อ๋อ
กี่ตัวครับกี่ตัวครับ
สามตัวครับสามตัวร้อยครับ
3 ตัว ว้าว แบบเด้อ เอา เฮ้ยไม่ได้ข้างบนลอย แล้วมันทำไมไม่หมอบล่ะ มีใครรู้บ้างว่ามันอยู่ไหน น่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า อย่าขึ้นไปบนบ้านละกัน มันอยู่ตรงหน้าต่างเต็มเลยอะ เฮ้ยมันปาระเบิดโอ้ my god เฮ้ยยังเจ็บ หมอบหนึ่งครับตอนนี้ เอาละเว้ยเอาละเว้ย เฮ้ยโดนเราเฉย อ้าว เพื่อนตายละนาวเลยแหละ มันไม่น่าจะทันนะเนี่ย <laughs> หมอบมันบีบ ไปกับเพื่อนดีกว่า ว่าไงมันไปทางซ้ายระวัง เต็มเลย สวย ตัวนี้มันเป็นตัวแบกทีม ตัวแบกทีมมันเรียบร้อย เอ้ายิงหน่อย มันเจ็บครับตัวเนี้ย เจ็บแบบเจ็บหนักมากอะเจ็บหนักมากอะ มันเจ็บแบบหนักจริงๆนะ เจ็บหนักมันจะไม่ตายจริงเหรอ โอเค โอ้โห ค่อยโล่งใจหน่อย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ